นะนำเสนอมีหน้าที่นำเสนอแต่อันนี้มันอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ฟังเนาะ นี่นะคะออกมาแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น สิริจันทรานาคราชนะคะทุกท่านเลยเนาะ ให้ดูอีกนะคะก็จะมีทั้งหมด4องค์เนาะ4รูปนะคะแล้วแต่ความเชื่อนะคะนี่ อันนี้อนันตนาคราชนะคะท่านไหน สงสัยว่าอนันตนาคราชลักษณะ เป็นยังไงนะคะหรือ พระสิริแสนสิริจันทรานาคราชลักษณะเป็นอย่างไรนะ ก็สามารถเข้าไป search ใน Google ได้อันนี้เอาบอกไว้ก่อนว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะว่าติ๋มมีหน้าที่ถ่ายทอดนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมว่าจุดตรงไหนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างและอะไรบ้าง นะคะตอนนี้นะ เอามาฟังให้พี่รัตดาฟังเพลงให้พี่รัตดาฟังเพลง ออกมาด้านนี้นะ อะมีอีกเหรอ ถ่ายหน่อยนี่ถ่ายรูปให้หน่อยนี่ ถ่ายตรงเนี้ย ฟังเพลงมาด้วยติ๋มขอตั้งกล้องไว้ติ๋มจะถ่ายรูป จะถ่ายให้เห็นตัวเองโอเค จะถ่าย
ก่อน พี่ไลฟ์สด
อันนี้ไว้นี่ก่อน
ไลฟ์
ถ่ายแล้วจะถ่าย ให้เห็นกล้องตัวเองด้วยนะ ขากล้องไม่ได้ตั้งนี้ขานอน
เดี๋ยวนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนโอเคอุ้ยเพลงเพราะนะมาไปแล้วเลย โอเคไหม สวัสดีทุกท่านนะคะ จะไปแล้วนะ อันนี้เขาเรียกถ้ำจำลองแล้วกันนะเขาเรียกว่าจำลองสร้างขึ้นมานะคะ เดี๋ยวพาจะไป สวัสดีนะคะ นี่ก็มีอีกนะคะ ตรงนี้ก็มีอีกเนาะ ตรงนี้ก็จะบอกว่า พญาสมันนาคราชนะคะ พญาสมันนาคราชนะคะนี่ชื่อนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น พญาเพชรพัชรนาคราชนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะแล้วก็นี่ก็เป็นยาพญามุจลินนะคะ พญามุจลินนาคราชนะคะนี่ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ พามาชมบรรยากาศนะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นพญาศรีสัตตนาคราชนะคะ อันนี้ลืมให้ดูตรงนี้ก็จะเป็นพญาศรีสุโธนาคราชนะคะ สัญญาของพญาศรีสุโธนาคราชก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่รู้เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะจะไปดูกันต่อ เนี่ยห้องจะกว้างมากเป็นคล้ายๆแบบ อันนี้โผล่มาตรงนี้แหละ